สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณคณะกรรมการสปสค ที่สนับสนุนให้คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความสุขสมทุกช่วงวัย โดยการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการสร้างวินัยทางการเงิน จัดให้มีการอบรมออนไลน์ หลักสูตร การสร้างวินัยทางการเงิน สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ทำให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวินัยทางการเงิน การออม และความรู้อื่นๆ สามารถนำไปบูรณาการปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอเชิญชวนบุคลากรทางการศึกษา และคุณครูที่สนใจในการเข้ารับการอบรมหลักสูตรดีๆแบบนี้ในรุ่นต่อไปนะคะ ท่านสามารถนำความรู้ที่ได้นี้ไปปรับสมดุลชีวิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ก็ขอสวัสดีเพื่อนครู ในที่นี้นะครับก็ต้องขอบอกเลยว่าเป็นความประทับใจอย่างแรกเลย นะครับกับการ เรียนรู้ในรูปแบบใหม่ เรื่องของการเรียน ผ่านบทเรียนออนไลน์นะครับในหลากหลายบทเรียน นะครับในที่นี้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ มีความสนใจในเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านการเงิน บริหารการเงินและสินทรัพย์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วกับครอบครัวด้วยนะครับ ในที่นี้ก็เลยได้นำมาใช้ประโยชน์ค่อนข้างมาก ประกอบกับหลักสูตรที่มีความหลากหลาย แล้วก็วิทยากรหลาย ๆ ท่าน ที่มาความรู้ความสามารถประสบการณ์ และบริบทต่าง ๆ ที่แตกต่างกัน นะครับ ออกแบบในเรื่องของบทเรียนได้อย่างดีเยี่ยม นะครับ ในเรื่องของตอบสนองกับความเป็นปัจจุบัน นะครับ ใน หลากหลายศาสตร์ หลากหลายแขนงนะครับ การนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ มาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือความรู้ที่นอกเหนือจากที่เราอ่านได้ในตำราหรือในหนังสือนะครับ จากการเรียนในบทเรียนนี้เนี่ย ทำให้ผมได้รับรู้ในสิ่งต่างๆ ได้เปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้น นะครับ ในเรื่องของการเงินและสินทรัพย์การบริหารการเงินของตนเอง แล้วก็ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ในทุกวันนี้นะครับพูดง่ายๆคือมีเหลือเก็บ มีเหลือใช้ นะครับ และในอนาคต ก็จะเป็นคนที่เรียกง่ายๆคือพอมีพออยู่พอกินนะครับ แล้วก็สามารถสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว แล้วก็คนรอบข้างที่เราจะดูแลได้
ความรู้ที่ได้รับจากการอบรมนะคะ ก็อย่างเช่นเทคนิค วิธีการออมเงินต่างๆ การนำเงินไปลงทุน รวมถึงวิธีการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนที่หลากหลาย ตลอดจนการวางแผน การใช้จ่ายเงินก่อนเกษียณแล้วก็หลังเกษียณนะคะ แล้วส่วนตัวดิฉันเองนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีรายรับอยู่ทางเดียวนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นออมเงินยังไง ไม่มีแนวคิดที่จะนำเงินไปลงทุนให้ออกดอกผลยังไงนะคะ จึงได้นำเทคนิคการออมเงินที่ได้รับจากการอบรมไปใช้ตามกำลังตามวิถีของตนเองที่พอจะทำได้นะคะ เพื่อเป็นการฝึกวินัยการออมเงินจนเป็นนิสัย และในอนาคตก็จะนำเงินในบางส่วนนะคะ ไปลงทุนในรูปแบบของ Passive Income ค่ะสำหรับหลักสูตรสร้างวินัยทางการเงินนี้นะคะ ก็อยากจะบอก ว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆเลยนะคะ ในหลักสูตรเขาก็จะมีวิทยากรที่มีความรู้และก็เชี่ยวชาญในด้านของการออมเงินการลงทุนต่างๆนะคะ มาบรรยายให้ความรู้ในภาษาที่ทันสมัยเข้าใจง่าย และวิธีการสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับหลังจากที่เข้ารับการอบรมแล้วนะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยรู้จักใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการสร้างกิจกรรมการบริหารทางการเงินนะ โดยที่สามารถส่งต่อให้เพื่อนครูที่อยู่ใกล้ชิดเราได้ แล้วก็ไปจัดการบริหารทางการเงินของตัวเอง เพื่อเตรียมรับในวัยเกษียณ แล้วก็การลงทุนในกองทุนต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะ ทำให้เราเนี่ยมีเงินไว้ใช้ในยามเกษียณได้นะคะแล้วก็การลดหย่อนภาษี การ วางแผนอื่นๆ เช่นการวางแผนการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการมรดก เพื่อไว้ส่งต่อให้ลูกหลาน ซึ่งความรู้ที่ได้รับนี่ดีมากเลย จึงอยากให้เพื่อนครูนี่ได้มีโอกาสได้เรียนหลักสูตรการสร้างวินัยทางการเงินนะคะสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนของสกสคซึ่งกำลังรับสมัครในรุ่นที่2นี้ เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนครูด้วยนะคะ
ในส่วนตัวเองนะครับประสบปัญหานะครับนะก่อนที่จะเข้ารับการอบรมก็ได้มีปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายนะครับนะในเรื่องของบัตรเครดิตนะครับ ก็ได้มีการใช้จ่ายนะครับบัตรเครดิตหลายใบนะครับ จนตอนหลังนะครับ ก็ตัวเองก็ไม่มีความสามารถในการชำระนะครับเนาะก็เลยต้องไปกู้หนี้จากระบบอื่นจากที่อื่นนะครับ เพื่อจะเอามาชำระบัตรเครดิตนะครับเนาะรวมถึงได้ใช้จ่ายค่าบัตรเครดิตนะครับ เป็นการจ่ายแค่เฉพาะขั้นต่ำของบัตรเครดิตทำให้ก็กลายเป็นหนี้นะครับเนาะสะสมนะครับเนาะเนื่องจากบัตรเครดิตเองก็มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงนะครับทำให้ตอนนั้นสภาพการเงินนี้ก็ค่อนข้างที่จะสาหัสแย่เลยครับ ก็หลังจากที่ ได้เข้าร่วมการอบรมนะครับ ในโครงการการสร้างวินัยทางการเงิน ก็ทำให้ตัวเองนะครับ รู้จักเทคนิควิธีการในการผ่อนชำระหนี้นะครับ การเลือกชำระหนี้อันไหนควรจะชำระก่อน อันไหนควรที่จะชำระเท่าไหร่นะครับเนาะแล้วก็การที่เลือกการชำระ บัตรเครดิตนะครับเนาะก็ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเริ่มมีความหวังนะครับในการที่จะใช้จ่ายบัตรเครดิตนะครับอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ถูกวิธีนะครับเนาะก็จะ ไม่ให้ตัวเองนะครับนะต้องไปกลับไปอยู่สู่จุดเดิมนะครับ ที่ตัวเองประสบปัญหานะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำตามคำแนะนำของท่าน วิทยากรนะครับ รวมถึงกิจกรรมที่ได้ทำในโครงการนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองนะครับ ได้รับประโยชน์จากตรงนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้เข้าร่วมนะครับ โครงการ อบรมนะครับ การสร้างวินัยทางการเงินสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
หลังจากการที่ได้เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้รู้สึกมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ในการจัดรูปแบบของสำนักงานสกสค.ที่มีการจัดอบรมในการสร้างวินัยทางการเงินทำให้ผมได้รู้ถึงความหมายของการเงิน การลงทุน ภาษี และสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือการวางแผนในอนาคตจนถึงเกษียณ นอกจากความรู้ที่เราได้รับแล้ว ยังมีการเพิ่มพูนทักษะการลงทุน และการทำให้เราอยู่ในระบบเศรษฐกิจทุกรูปแบบได้อย่างยั่งยืน การอบรมในครั้งนี้มีความสนุกมากเลยครับทำให้เราได้ฝึกฝนความรู้เดิมของเรา และทำให้เราได้เพิ่มพูนความรู้ใหม่ที่เพิ่มยิ่งขึ้น อีกสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง
แต่ก่อนเป็นคนที่กลัวกับการมีหนี้สินมากที่สุดในชีวิต แต่สุดท้ายเราก็หลบหนีไม่พ้นนะคะ กับการใช้ชีวิตที่มีหนี้สินไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถ กู้เงินมาซื้อรถสร้างบ้าน ซื้อที่ดินนะคะ และสุดท้ายการใช้ชีวิตก็วนเวียนมีหนี้สิน กับบัตรเครดิตหลายใบนะคะ จนมาสมัครเข้าร่วมอบรมกับหลักสูตรของสกสค.ทำให้ตัวเอง คิดวางแผนจะใช้ชีวิตจนปรับนำหลักสูตรของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับชีวิตตนเองนะคะทำให้ตัวเองรู้ว่ามีทั้งหนี้เสียและหนี้ดี จากการที่มีหนี้เสียจำนวนมากปรับให้มีหนี้ดีมากขึ้น เพื่อวางแผนให้ตัวเองมีมรดกไว้ให้ลูก แล้วก็ชีวิตหลังเกษียณที่ดีขึ้นนะคะ จึงอยากเชิญชวนเพื่อนครูทุกท่านนะคะ สมัครเข้าร่วมอบรมหลักสูตรของทางสกสค.จัดขึ้น เป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังสมัครรับเป็นรุ่นที่2นะคะ จึงขอเชิญชวนเพื่อนครูทุกท่านเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ค่ะ
จากการอบรมครั้งนี้มีทั้งหมด 25 ตอน ในแต่ละตอนได้ให้ความรู้ด้านการวางเป้าหมายชีวิต ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารการจัดการเงิน วินัยทางการเงิน การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย การออมอย่างมีเทคนิค โดยการสมัครเป็นสมาชิกสกสค.ประจำจังหวัด เพื่อสามารถบริหารความเสี่ยง และในการอบรมครั้งนี้สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง
ก่อนหน้าที่จะเข้าร่วมการอบรมหลักสูตรการสร้างวินัยทางการเงินดิฉันก็ได้ประสบกับปัญหาสภาพคล่องทางการเงินนะคะ รายจ่ายกับรายรับไม่พอดีกันนะคะ ไม่มีเงินเก็บ แล้วก็ไม่รู้จักวิธีการลงทุนนะคะ คิดว่าถ้ายังมีวินัยทางการเงินอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะส่งผลในระยะยาวในอนาคต จึงเล็งเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหา และก็ได้มาพบกับหลักสูตรการสร้างวินัยทางการเงิน ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ มีวิทยากรคอยให้ความรู้และคอยให้คำแนะนำตลอดโครงการนะคะทำให้ดิฉันตอนนี้มีสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นนะคะ รู้จักการวางแผนทางการเงิน แล้วก็การสร้างวินัยทางการเงินของตัวเอง
ตัวดิฉันเองนะคะก็ได้รับประโยชน์มากๆจากการเข้าอบรมหลักสูตรนี้นะคะเพราะว่า จากเดิมที่เป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากๆนะคะไม่เคยเก็บเงินเลย รายจ่ายเท่าไหร่รายได้เท่านั้นเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ จนบางทีถ้าไม่เพียงพอก็เรียกว่าเป็นหนี้นะคะ มีการหยิบยืมเกิดขึ้นเพราะว่าไม่รู้จักกันพอประมาณใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อได้รับการอบรมหลักสูตรนี้แล้วทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลง กับตัวเองเพราะว่าเราจะเข้าใจในเรื่องของรายจ่ายมากขึ้น เข้าใจในเรื่องของรายรับมากขึ้น และเข้าใจในเรื่องของการหาช่องทางทางการออมมากขึ้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะและเชิญชวนให้ทุกท่านได้เข้ามาอบรมหลักสูตรนี้ไปด้วยกันค่ะ